ในต้นปยาภพเราพ่อกับเจ้านี้นะครับที่ไปแล้ว
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุกคนครับพิธีส่งดวงวิญญาณในแต่ละพื้นที่นั้นก็แตกต่างกันไปครับ อย่างการเผาศพแบบฉบับโบราณ กับพิธีคืนหมาก9คำหย่าขาดคนตายเป็นแบบไหน วันนี้คมRECAPนำมาให้ชมกันครับ ล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาครับผู้สื่อข่าวรายงานว่า มีการทำพิธีเผาศพผู้เสียชีวิตท่านหนึ่งครับเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนหลายแห่งเลย ซึ่งพิธีนั้นจัดขึ้นที่เมรุ วัดควนสะบัวอำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยพิธีดังกล่าวนั้นนะครับ ได้ทำพิธีโบราณเรียกว่าพิธีคืนหมาก9คำหย่าขาดคนตาย ซึ่งพิธีนี้นั้นนะครับ จัดขึ้นบริเวณหน้าประตูเมรุครับผม ซึ่งจะมีภรรยาผู้เสียชีวิตเนี่ยประกอบพิธีคืนหมาก โดยใช้หมากพลู9คำครับ แทนหมากที่เคยมั่นหมายกันในวันแต่งงานก่อนจะเผาร่างผู้เสียชีวิต โดยทางสัปเหร่อวัดนั้นนะครับเป็นผู้นำประกอบพิธีก่อนส่งร่างเข้าสู่เตาเผา สำหรับพิธีดังกล่าวตามข้อมูลนั้นนะครับ บอกว่าเมื่ออธิษฐานบอกกล่าวกับผู้เสียชีวิตเสร็จ ก็จะให้หันหลังแล้ววางหมากพลูลงในหีบ ให้คู่ครองผู้เสียชีวิตนั้นเดินออกไปข้างหน้า อย่าหันหลังจนกว่าจะนำร่างเข้าสู่เตาเผา ตามพิธีโบราณครับ ถือว่าการคืนหมาก9คำนั้นเป็นการหย่าขาดกันแล้ว ต่างคนต่างอยู่คนละภพภูมิ ไม่ต้องเป็นห่วง เกิดชาติหน้าค่อยมาพบเจอกัน ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ